สวัสดีค่ะ เรามาตอนที่ดอกกระดังงา อี พี ที่สี่เลยนะคะ อี พี นี้เราจะทำการต่อความยาวตัวเสื้อค่ะ แถวต่อไปก็จะลงสับวาง เหมือนที่ผ่านๆมานะคะ วิธีเชื่อม อย่างแถวนี้ก็จะถูกเชื่อมเข้าไปจุดนี้กับจุดนี้ กีบละสามจุดนะคะ ก็จะลงสับวาง ตรงกันเลยค่ะกับดอกนี้ เหมือนเดิม เราได้ถักจนมาถึงแถวรอบนอก หนึ่งกีบ สองกีบ สามกีบ สี่กีบกับอีกหนึ่งห่วงนะคะ แล้วห่วงถัดไปเราจะเอาไปเชื่อมโดยการถักโซ่สาม แล้วก็เอาไปปักกับจุดที่กำหนดนะคะ ห่วงใกล้ๆพัดเนี่ยค่ะ เป็นแล้วเนาะ มาถึงจุดนี้ละ X สำหรับคนเข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดเข้าไปดูตั้งแต่ อี พี แรกนะคะ มาดู อี พี นี้ก็จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เสร็จแล้วหนึ่งกีบก็โซ่สาม แล้วก็ข้ามมาถักดอกนี้เลยค่ะ ปักลงไปในห่วง มันก็จะเชื่อมเหมือนกันทั้งตัวนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ปักลงบนโซ่สี่ดึงผ่าน หนึ่งครั้งตัดไหมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูงานกัน นี่นะคะ ดอกนี้ก็จะถูกเชื่อมเข้าไป กีบนี้กับกีบนี้ กีบละสามจุดนะคะ งานก็จะลงสับหว่าง ตรงกับดอกนี้เลยค่ะ ทีนี้ตั้งแต่ดอกที่สองต่อไปเราจะเชื่อมสามกีบนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ กีบละสามจุดนะคะ จะถูกเชื่อมเข้าไปสามกีบ เราถักออกมาจนถึงรอบนอก หนึ่งกีบ สองกีบ สามกีบ กับอีกหนึ่งห่วง ห่วงนี้เราก็จะไปเชื่อมด้วยโซ่สาม แล้วก็เอาไปเชื่อม จุดที่เรา กำหนดไว้นะคะ ก็เชื่อมไปตามลายของเขาไปเลยค่ะ ตรงนี้ดูดีๆนะคะ เวลาถึงจุดจบงานตรงนี้เราก็ปักลงไปเลย แล้วก็ X ได้หนึ่งกีบแล้วนะคะ ทีนี้โซ่สามแล้วก็ข้ามมาดอกนี้เลย เนี่ยงานมันจะลงสับหว่าง ตั้งแต่ดอกนี้เป็นต้นไปนะคะ จะถัก สามกีบค่ะ ได้สองกีบ กีบที่สามก็เอามาเชื่อม กับห่วงนี้เลย ห่วงของดอกที่เราเพิ่งถักเมื่อกี้นี่ค่ะ กีบสุดท้าย
Um, I haven't done much today, to be honest. I've been going out to the beach weekend and chilling really. I want to go on work for Friday and get so.
หนึ่งสองสามสี่จบก็ปักลงในโซ่สี่ ดึงผ่านแล้วก็ตัดไหมค่ะ ดูงานกัน
I don't know.
นี่ค่ะ ดอกนี้จะถูกเชื่อมเข้าไปสามกีบ ลายมันก็จะต่อเนื่องกันนะคะ ตั้งแต่ดอกนี้ต่อไปก็ทำเหมือนดอกที่สองนะคะ ถักลงสับหว่างวนรอบตัว ตรงนี้เหมือนกันค่ะ วนรอบตัวเลยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้ง ดอกสุดท้ายค่ะ เราจะเชื่อมเข้าไปกับดอกที่หนึ่ง วิธีถักก็จะเหมือนกับตรงรอบอกแถวแรกเลยนะคะ ถักไปเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ นี่นะคะ เราได้ถักวนรอบตัวจนมาถึงดอกสุดท้าย ในดอกสุดท้ายนี้เราจะเชื่อมเข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ กีบหรือ สี่แฉกนั่นเองค่ะ หนึ่งดอกมีหกแฉก เราถักออกมา หนึ่ง สอง กีบหรือสองแฉกค่ะ เราจะเอาแฉกที่สามหรือกีบที่สามไปเชื่อม โดยการถักโซ่สาม แล้วก็ไปหยิบจุดที่กำหนดไว้ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยทั้งสี่กีบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดอกสุดท้ายจะถักเชื่อมสี่กีบค่ะ ด้านล่างก็จะเหลือสองกีบเหมือนทุกดอกที่ผ่านมานะคะ แถวต่อๆไปก็ถักเหมือนแถวเมื่อกี้เลยค่ะ ก็คือมันจะลงสับหว่าง ดอกแรกหนึ่งกีบ สองกีบ เชื่อมเข้าไปสองกีบ แล้วก็ต่อมาก็สามกีบ สามกีบ วนรอบตัว พอมาถึงดอกสุดท้ายก็ต่อเหมือนดอกเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือต่อเข้าไปสี่กีบ วนเป็นวงกลมค่ะ ความยาวนี้ถักตามต้องการเลยนะคะ ใครอยากถักเป็นเดรสก็ถักยาวไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตอนเราได้ความยาวตามต้องการแล้วค่ะ เราก็ได้ความยาวเสื้อตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ถ้าใครต้องการแต่งริมชายเสื้อก็หาลายน่ารักน่ารักมาถักเพิ่มได้ก็จะเก๋ไปอีกแบบค่ะ แต่ถ้าใครต้องการถักยาวเป็นเดรสเป็นชุดกระโปรง ก็สามารถถักต่อยาวไปได้เลยค่ะสำหรับคนที่ต้องการทรงสอบนะ แค่เปลี่ยนเป็นหัวเข็มหัวใหญ่เพื่อความยืดหยุ่นของงานนั่นเอง หรือใครจะ เพิ่มตรงช่วงสะโพกข้างละหนึ่งดอกก็สามารถทำได้ค่ะ งานถักไม่มีอะไรตายตัวนะ สำหรับคลิปนี้สาวน้ำมนต์ก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ที่ห้า อี พี หน้าก็จะทำ ต่อแขนนะคะ จะเป็นทรงไหนนั้นรอติดตามค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวน้ำมนต์ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้รับความรู้จากคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้มีความสุขทุกคน สวัสดีค่ะ